มันไม่มีอะไร 100% ถูกไหมครับ ผมรักษาคนไข้ในโรงพยาบาลคนที่เป็นความดันโลหิตสูงคนที่เป็นโรคหัวใจ ผมก็จะให้ยาเขาเรียกว่ายา ละลายไขมัน ยาควบคุมไขมันในเลือดส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาในกลุ่มที่เรียกว่าสแตติน มีหลายสแตตินมากไอ้ที่ใช้กันเยอะมากก็คือซิมวาสแตติน รู้ไหมครับว่าคนที่ทานยาแผนปัจจุบัน พอทานยาไปมากเข้ามากเข้าก็อาจจะมีบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของตับอักเสบ และทานยาไปถามว่าได้ผลลัพธ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ มันก็มีผลงานวิจัยออกมา คนที่ทานยาในกลุ่มสแตติน พบว่าสามารถลด คอเลสเตอรอล ได้สูงสุดนะครับอยู่ในราวประมาณ 55% ครับ และสามารถเพิ่ม LDL ได้ประมาณไม่เกิน 20% ไม่เกิน 20% เท่ากับว่าแม้แต่ยาเองยังไม่ 100% เลยครับ ผมเจอบ่อยที่คนไข้ เข้ามาหาผมผมให้ยาไปทาน ปรากฏว่าไขมันในเลือดลดน้อยลงน้อยมากหรือควบคุมไม่ได้ เป็นเพราะว่ายาอาจจะได้ผลในระดับหนึ่ง แต่พฤติกรรมของคนที่ป่วย ยังบริโภคอาหารทุกอย่างตามใจปากและไม่ได้ออกกำลังกายเลย มันจะลดได้ไหมครับ ก็ลดไม่ได้ แสดงว่าเวลาทานผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้ว เราควรต้องให้คำปรึกษาว่า อาหารชนิดไหนไม่ควรทานควรทานให้ลดน้อยลงด้วย ควรออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะได้ ผู้บริโภคที่เขามีความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะ ไม่ใช่ให้ทานแต่มารีน่าแต่ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายก็อาจจะป่วยด้วยโรคอื่นๆดังนั้นมีคำแนะนำแบบนี้จะดีที่สุดครับ เราไปดูนะครับว่า วันนี้มารีน่าผลิตออกมาใช้เวลายาวนานสุดยอดไหม คือทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้ว ที่ทำได้นะตอนนี้ คือดีที่สุดแล้วครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลครับไตรกลีเซอไรด์ ช่วยเพิ่ม HDL ด้วยนะครับช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยบำรุงสายตาช่วยบำรุงข้อต่อ ใครอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยเฉพาะหลอดเลือดแข็งแรงไม่ป่วยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดและไม่ป่วยเป็นโรคสโตรกเส้นโลหิตในสมองแตกตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตยกมือขึ้นครับ ดังนั้น เลือกใช้มารีน่าดูแลหลอดเลือดของเรา ในขณะเดียวกันดูแลสมองดูแลสายตาของเราด้วยเป็นผลพลอยได้ดูแลผิวพรรณของเราด้วยแต่หลอดเลือดของพวกเราทุกคน จะต้องเป็นหลอดเลือดที่แข็งแรงถ้าหลอดเลือดของเราแข็งแรงเป็นไงครับ เราลดความเสี่ยงด้วยโรค หัวใจ และโรคสมองขาดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่เยอะที่สุด แล้วเราทานแล้วดีเป็นไงก็ไปบอกต่อช่วยเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักนี่แหละครับคือคุณค่าหลัก ของพวกเราทุกคนครับ Success More กำเนิดขึ้นมา เพราะผมต้องการ วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อตอบโจทย์ ความต้องการของคนที่ยังไม่ป่วย เพื่อทำให้เขาไม่เจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังและต้องเสียชีวิตจากโรคที่เป็น นี่คือคุณค่าของเราเรากำลังสร้าง wellness community คือคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นดังนั้นผลิตภัณฑ์ ของ SCM ทุกรายการ พัฒนาออกมา ด้วยหัวใจ พัฒนาออกมาด้วย ความคิดที่ว่าเราต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย นั่นก็คือผู้บริโภค และลูกค้าของเราจะมีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดจะทำให้ธุรกิจของพวกเราเติบโตมากขึ้นมากขึ้นและมีความมั่นคงระยะยาว ร่วมกันครับ